จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดงานตามรอยสเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชการณียกิจสเสด็จเยือนราษฎรในพื้นที่บ้านนาแหวงอำเภอเกมราชเมื่อปีพุทธศักราช2518ติดตามได้จากรายงานครับ วัดของเจียมปูราณวาดบ้านนาแหวงอําเภอเขม,มาราชจังหวัดอุบลราชธานีทุกๆปีในวันที่19พฤศจิกายนจะมีการจัดงานตามรอยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านนาแหวงอําเภอเขม,มาราชโดยในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ50ปี ประกอบกับการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและน้อมรำลึกถึงในโอกาสที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห่งนี้โดยมีกิจกรรมประกอบพิธีทางาศาสนาลงนามถวายความอลาลัยทำบุญตักบาทฟ้อนรำถวายความอลาลัย มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้มีภาวะพึ่งพิงผู้ตั้งคันการจัดบูธตามรอยเสด็จพระราชกรณียกิจพระพันปีหลวงและกิจกรรมผู้เท่าเล่าเรื่องเราได้ระดมทุนกันเพื่อจัดงานตรงนี้ให้ความสําคัญเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์และที่สําคัญก็คือเพื่อให้บุตรหลานลูกหลานคนรุ่นหลังได้หนักได้รักและก็หวงแหน แผ่นดินนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นแผ่นดินที่เป็นมหามงคลของหมู่บ้านของชุมชนเราที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้เสด็จมาเยี่ยมได้เสด็จมาประทับรอยพระบาทงานดังกล่าวคณะสงฆ์อำเภอเขมาราชร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลน,นาแวงสภาวัฒนธรรมอำเภอเขมาราชอำเภอเขมาราชและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรม สื่อความหมายอันทรงคุณค่าส่งต่อให้กับเด็กเยาวชนรุ่นหลังให้ได้รับรู้และให้ความสําคัญกับเรื่องราวอันเป็นมงคลที่ได้เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ตรงนี้นะครับเราจะสื่อความหมายให้ลูกหลานว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่สําคัญเป็นมงคลกับพวกเราเพราะฉะนั้นเราต้องรักและก็หวงแหนตลอดไปสิ่งไหนที่คิดว่า จะเข้ามาในแผ่นดินนี้ที่มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับแผ่นดินเรากับหมู่บ้านเราเราต้องช่วยกันสกัดโดยเมื่อวันพุทธที่19พฤศจิกายนพุทธศักราช2518ในพื้นที่ตำบลนาแวงอำเภอเขมาราชเวลา9นาฬิกา35นาทีพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งมายังกองบังคับการกองร้อยทหารราบที่601 1พระราชทานถุงของขวัญเวชภัณฑ์และพระเครื่องแก่หน่วยแพทย์ทหารตามลำแม่น้ำโขงและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนมีพระราชปฏิสันฐานกับหน่วยงานต่างๆและจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งต่อไปยังวัดขงเจียมปูรานวาสเวลา12นาฬิกาเสด็จถึงวัดขงเจียมปูรานวาส ทรงเยี่ยมราษฎรพระราชทานเวชภัณฑ์สำหรับพระภิกษุได้ใช้ร่วมกับรัษฎรได้มีพระราชปฏิสันฐานถึงสถานการณ์ตามชายแดนและความเป็นอยู่โดยทั่วไปแล้วจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงเรียนนาแหวงทรงเยี่ยมลูกเสือชาวบ้านก่อนประทับเสวยอาหารกลางวันครั้นพอพักผ่อนพระราชอิริยาบถตามพระราชอัธยาศัยแล้วจึงเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งต่อไปเมื่อเวลา14นาฬิกา40นาทีทีมข่าว nbt ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี